ปะโถ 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 แต่ละคนแหม ป๊าด เอาบักโมหน่วยบักใหญ่บัดนี้ บักโมบ่พอครับ โอ้ย ป๊าด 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 แต่ละคน อันนี้ติครับ อันรับงานนี่ติบ่ครับ ป๊าด แอดมินของลุงแหม แต่ละคนแหม ลุงเบิ่ง เจ้าเบิ่ง ลำแล้วก็ห่อ แล้วลำแล้วก็ห่อแหม อันผู้ถ่าเสอยู่นี่ก็บ่ได้แหม เฮาละถ่าเสอยู่ <laughs> เบิ่งแต่ละคน โอ้ แอน เอามาแบ่งดู โอ้ อันนี้ได้หนึ่งกระสอบ ผู้ละกระสอบ ผู้ละกระสอบ ป๊าดโถ โอ้ย ผมก็ว่าอยู่ ผมถ่าเสอยู่หั่นนะ โอ้ บ่เป็นหยังครับผม ผมย่านพวกเจ้าบ่อิ่ม <laughs> ป๊าดโถ ปะโถ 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 ระวังรถพาล้มเด้อ เอาหลายปานน่ะแอนเอ้ย พุ้นน่ะ มานี่ก็แอดออนะครับ บัดนี้ครับ อุ้ย เต็มรถ อู้ สองสาว เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ป๊าดโถ ป๊าดโถ โพดโพอีหลีแต่ละคน <laughs> ไปแล้วครับ นี่คือจุดประสงค์เขาเจ้านะครับผม ป๊าดโถ โอ้ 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 รถเซ่ รถเซ่ รถเซ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้ยังบาทนี่ ไปแล้วครับ แต่ละคน <laughs> พายเซ่เลยครับ ย่าเหลือยังไงให้ชิด <laughs> อุ้ย เบิ่งครับ เมื่อกี้เต็มโต๊ะเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ เสปุ๊บหายปั๊บนี่วะ ป๊าดโถ โอ้ เสปุ๊บหายปั๊บเลย หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งได้หยัง หัวหน้าแก๊งได้หยัง
เขาบ่เอา อันนี้ย่าเลยเอา ก็เอาไปโลด เอาไปกิน
วันนี้เอาไปให้ลุงดิ
เอาไว้บ่
เอาเข้าไปไว้ในเฮียนนั่นแหละ
มา เดี๋ยว นุ นุ มาหิ้ว เอาเข้าไปไว้ในเฮือน
นุ มาหิ้วไปเด้อ เดี๋ยวสิหายนุ ฮะ ว้าย เขาเจ้าพายเซ่เมือบ้านบางนึงอะ
เอาอันนี้เข้าไปก็ได้นี่ เอาอันสองถุงนี่อะ
เสปุ๊บหายปั๊บแม่นุ เต็มโต๊ะแม่เมื่อกี้แม่
อู้ แนวแซ่บนี่
โอ้ย อันนี้ลุงป้าเลย
โอ้ยนะ ปู่มันก็สิ โอ้ กูตกใจเบิดเพิ่นว่า
ขยะไว้ให้ย่า แล้วก็อันนั้น
โอ้ ปู่มันก็สิตกใจเด้ อุ้ยหนอ อีหยังบุกกะดีกันเลย
โอ้ย ทำความสะอาดครับ
โอ้
หน้าร้านปู่ครับ
โอ้ ทำความสะอาดหน้าร้านปู่
แล้วแต่ไผสิว่าดอกอันนี้
โอ้ ครับ โอ้ ย่าชี เขาเจ้าไปผู้ละสอบสองสอบ ย่าชีได้ทำเนื้อทำนี่บ่ย่าชี
ไม่เป็นไร
เออ
เขาเอาเมื่อต้อนลูกต้อนอันนั้นเขา
ถึงขนาดน้ำตาตกใน ย่าอาชิ ไม่ทันแอดมินลุง ผู้ละสอบ ผู้ละสอบเมือแหม
อยู่ในนั้นก็คือลูกสาวย่าพร้อม
อ๋อ หนึ่งในหั้นมีเป็นลูกสาว เขาก็จะเอาไปสู่สามีเขาเจ้ากินแล้วเนาะ
แม่น
คิดว่าสิได้นำเขาซั่นติ
บ่ได้แล้ว
ฮะ อาย่า คิดว่าสิได้นำเขาติย่าอาชิ
เขามาสู่ลูกผัวเขากิน
เออ เขาก็สู่ลูกผัวเขากินแล้วเนาะ ว้าย อดบัดนี้ ไหเมือบัดนี้
เอานี่แหละเขาทิ้งอันนี้แหละไปให้ย่า
โอ้ ครับผม ไว้เป็นที่ระลึกได้อย่าเด้อ
ทิ้งไว้ให้เป็นที่ระลึก อันนี้เอาเข้าไปไว้ก่อน
แล้วค่อยมาเอานี่ติบัดนี้
แม่น อ๋อ รถเขาเอาเมือแล้ว เขายังละมา
เออ เขาเอารถเมือ เขาหนีเมือป๋าจ้อย เขาได้แล้วเด้ <laughs> หนุ่ม อ่ะ ครับ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านลุงกันนะครับผม เขาทำอะไร เอา เฮ็ดหยังบัดนี้ ผู้ใดเป็นคนเฮ็ด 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 อยู่ในเฮือน อยู่ในเฮือน ย่านหยังอยู่ในเฮือนเพิ่นน่ะ โอ้ นี่ครับผมเนาะ อันนี้ก็ได้ปั่นขัดหน้าปูนไปเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ย ทันได้ขัดตัวนี้ โอ้ ได้ปั่นตัวนี้ เพิ่นไม่ได้ขัดหน้าปูนบ่ ขัดไป โอ้ ปาดไป
แล้วเราบ่สิ
ยังครับ ยังครับ เดี๋ยวสิ
มืออื่นเพิ่นยังล้างค่ะ
ล้างหยัง
ล้างถ้วย มันยังไม่แล้ว
อ๋อ เพิ่นเหลือแต่ขัดหน้าปูนได้ย่าชิ
เออ เดี๋ยวดอกมันยังล้างมันแข็งๆ มันยังไม่ไปล้าง
ย่าชิรู้สึกจังไดครับ ที่บ่ทันเขาเจ้าครับ
ฮะ
รู้สึกจังไดที่บ่ทันเขาเจ้าครับ
อะไร
รู้สึกจังไดครับ เมื่อกี้ได้บ่ทันเขาเจ้า
โอ้ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ให้ลูกให้หลาน
แค่น้ำตาตกใน
ให้ลูกให้หลานไปกิน ให้เพื่อนไปกิน เพราะว่า
อ๋อ
เราได้มีโอกาสได้รำอยู่เรื่อยๆ อยู่แล้ว
โอ้ หัวหน้าแก๊งอดเลย
หัวหน้าแก๊งอด จ้า เป็นยัง
นี่ครับ โอ้ โอเคครับ นี่ครับ โอ้ คนใกล้สิแล้วนะ
แฟน